สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ มาพบกับบ้านน็อคดาวน์ไม้เก่านะคะ จากทางร้านเรานะคะ วันนี้เรามาส่งกันถึงจังหวัดร้อยเอ็ดเลยอำเภอหนองพอกนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านงานออเดอร์จากลูกค้านะคะ ขนาดของตัวบ้านนั้นสามคูณหกเมตรค่ะ แบ่งเป็นห้องนอนนะคะสามคูณสี่เมตร และหน้าระเบียงนั้นสองคูณสามเมตรค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆตัวบ้านกันเลยนะคะ ในส่วนของบนบ้านนั้นทำคลิปเป็นคลิปสั้นๆให้ดูรายละเอียดของในห้องนอนและหน้าระเบียง ลวดลายของม้านั่งและราวบันไดเป็นคลิปสั้นๆต่างหากแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยอัปเดตให้คุณลูกค้าได้ชมกันนะคะ ตอนนี้ทาสีเก็บงานสีเรียบร้อยแล้วก็เลยขึ้นไปบนบ้านไม่ได้แล้วค่ะ แต่ว่าได้อัปเดตไว้ได้ได้ถ่ายบันทึกวิดีโอไว้ให้ลูกค้าได้ชมกันแล้ว เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูกันภายหลังนะคะ อันนี้นะคะเป็นงานสั่งออเดอร์ลูกค้าต่อเสาสูงหนึ่งเมตรนะคะ ลูกค้าต้องการยกพื้นด้านล่างให้ใช้งานได้ประมาณหนึ่งเมตรสามสิบเซนค่ะหลังนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้บ้านสวนบ้านน็อกดาวน์นะคะ ติดต่อมาทางเพจร้านเราได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของตัวบ้านหรือราคาสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ